ครับสวัสดีครับผมนายรวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับจากบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับขณะนี้นะฮะผมได้มายืนกับคุณลุงนะฮะซึ่งคุณลุงแกก็อยู่ในสวนนี้นะครับก็เป็นสวนของป้าตุ๊แกนะฮะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือต้นโกโก้ด้วยนะครับโกโก้ในสวนนี้นะฮะเราจะสังเกตเห็นว่าการปลูกนะครับตอนนี้ก็มีต้นกล้วยนะฮะที่เราปลูกแซมอยู่นะครับ ก็พอประมาณนะฮะในการปลูกในแซมต้นกล้วยตอนนี้นะฮะก็เป็นในเรื่องของระยะเวลาการเติบโตอันนี้ก็ ค่อนข้างจะถึงหน้าอกเราแล้วนะครับก็ ความสมบูรณ์ตรงนี้อยู่ประมาณกี่เดือนฮะลุง อ๋อน่าจะอยู่ประมาณสัก 6-7 เดือนนะฮะอยู่ประมาณนี้เนาะครับผมครับก็ ใช้ได้นะฮะเพราะว่าต้นเรานะครับใบเราก็เริ่มใหญ่แล้วอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะฮะก็ อีกหนึ่งแปลงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่ที่ผมได้มานะครับแต่เป็นเขตของอำเภอไทรงามกันนะฮะ ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับด้านหลังผมเองก็เป็นมีโกโก้ด้วยนะครับแล้วก็มีต้นกล้วยนะฮะเห็นไหมครับ โกโก้กับต้นกล้วยอยู่คู่กันนะครับมีทั้ง ส่วนผสมของแกนะฮะแต่ก็ ค่อนข้างน้อยกว่าของลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งคือพี่เมย์นั้นเขาปลูกส่วนผสมเยอะ นะอันนี้แกก็เน้นในเรื่องของต้นกล้วยนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้กล้องเราแพนทุกท่านดูอยู่นะครับ นะอยู่ในไร่เลยนะฮะในไร่ของสวนกล้วยนะครับ ภาพรวมทุกอย่างนะครับ 80-90% ของตอนนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้านะฮะอีกครั้งต่อไปเนี่ย ผมค่อยพาทุกท่านมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะในส่วนนี้ ของป้าตุ๊นะฮะสวนป้าตุ๊แกนะครับลุงแกก็อยู่กับผมอยู่นะครับ นะฮะฝากทุกท่านนะครับกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ของเพจบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับ นะเราสังเกตได้ว่าปลูกได้ทุกพื้นที่เลยนะฮะ ประมาณ1ไร่นะครับลุงเนาะในพื้นที่นี้1ไร่ นะ1ไร่นะครับ ทั่วๆไปนะครับ ครับถือว่าดีมากนะฮะถ้าเราปลูกแซมนะครับต้นโกโก้นี่เขาชอบมากนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าวันข้างหน้านะครับผมก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งเจอตัวเป็นๆของป้าตุ๊แกนะฮะตอนนี้แกไปทำธุระนะครับก็ให้ลุงแกมาอยู่กับผมนะครับเพื่อเรามาตรวจเยี่ยมแปลง นะฮะก็ผมฝากนะครับพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่อยากปลูกโกโก้นะฮะฝากติดตามในเพจบริษัทนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับหรือโทรสอบถามนะฮะ096-935-2462นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ